พามาเก็บสตรอเบอรี่ ลูกใหญ่ๆหมดละ อันนี้ใกล้จะหมดละ ดู แดงจ้อยเลย ไหน นู้นจุกอยู่ข้างในเนอะ ปลูกในกระถางจ้ะ ในกระถาง ปลูกในกระถางมันไม่ขยายไปกว้าง มันรก เหมียว หนูไปไหนมาลูก รำคาญหมาข้างบ้าน น่าจับมาขั่วแท้ๆ ตัวน้อยๆ เห่าดีดี นก ตกใจหมดเลย ลูกถ้วยก็มี ยายภาเป็นคนชอบปลูก ปลูกแหย่ไว้ตรงนั้น ปลูกแหย่ไว้ตรงนี้ มันก็ได้กิน ถึงมันไม่หลายก็ ได้เก็บอีกหลายรอบแหละทุกคน ตรงนี้เพิ่งเป็นปีนี่ เพิ่งปลูกปีกายนี่ ไม่ค่อยได้รดน้ำ มันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์อะไร งามแท้แม่คุณเอ้ย สวยงามงาม ดกดา เอาตะกร้าใบใหญ่ๆ มาเก็บ ตะกร้าเก็บผัก <laughs> เมื่อวานก็ทำเจลลี่ ให้ลุงกิน ชอบอกชอบใจ โอ้ย ทุกคนเลย ชอบกินเจลลี่อย่างกับเด็กน้อย เจลลี่แบบไม่ให้มันแข็งนะ ไม่ให้มันแข็งคือปีโป้นะ ให้มัน ถอนหญ้าไปพร้อม คืนเดียวเดี๋ยวก็แก่ ที่เสียงซาซาไม่ใช่เด้อ ไม่ใช่ฝนตกหรอกเด้อ เปิดน้ำ เปิดน้ำเอาไว้ เปิดน้ำรดดอกไม้ โอ้ เด็ดผิด โอ้ย ขอโทษด้วยลูกเด้อ เด็ดผิด เด็ดผิดเนี่ย ตาไม่ดี ตรงนี้ มีมกป่าดอกไม้อยู่ก็มี นี่ดอกไม้นี่เท ต้องรีบดึงออก งั้นเดี๋ยวดอกมันจิแก่แล้วมันจิ โอ้ย ออกดอกมาก็ไม่งาม ถอนทิ้งให้หมด มกป่าอยู่ก็มี ตรงไหนก็ปลูกเอาไว้ ทุกคน ให้แต่จำต้นมันเอาไว้เถอะ เก็บทุกวัน เพราะว่ามันสุกไม่พร้อมกัน แหวกปากหา เราเคยหาเห็ดมาก่อน เรารู้ เรารู้ว่าต้องแหวกแถวไหน เมื่อวานมาเก็บตรงนี้หมดยัง เก็บไปเก็บมาก็ลืม หมดแล้ว โอเคจ้ะ อันนี้ก็กำลังใหญ่